สวัสดีค่ะ วันนี้มณีกานต์จะมาเอาเคียวมาเกี่ยวอันโคนต้นยางนาเนาะค่ะเนาะ มันหกและแฮงเพราะว่าฝนมันตก หกแฮง ผู้ตอนนั้นมณีกานต์ก็มาปลูกแซมเนาะค่ะเนาะ มาใส่ปุ๋ย ทั้งปลูกทั้งใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยก็ฝนตก บาดนี้ตก ตกแบบเป็นอาทิตย์เลย หญ้าก็เลยขึ้น หกขนาดเลยพี่น้อง บาดนี้มณีกานต์พอดีส่งงานเข้ากรุงเทพฯแล้ว เย็บผ้า ผ้าที่มณีกานต์เอามาเย็บอยู่บ้านเนาะ มณีกานต์ก็ส่งไปเมื่อคืนนี่ มณีกานต์ก็เลยมีเวลามื้อนี้มื้อหนึ่ง เพราะว่างานก็จะมาคืนนี้คืน เพราะว่าส่งงานไปกลับเนาะ เถ้าแก่ก็เอางานกลับคืนมาให้ในรถคันเดียวกันเลย มณีกานต์ก็เลยมีเวลามื้อนี้ ก็เลยมาเอา <laughs> เคียวเกาะหญ้าออกจากโคนต้นอันยางนาเนาะค่ะเนาะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย โดนๆออกแดดเทื่อ ไหม้เลยมื้อนี้ มื้อใดบ่ได้มาบัดฮ่ม <laughs> บัดบด มื้อนี้บัดแดด แดด เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มณีกานต์เฮ็ดได้หน่อยหนึ่งละ เมื่อย เซาเมื่อย เข้าฮ่มเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมณีกานต์พาไปเบิ่งนะคะนะ ค่ะ นี่ค่ะ มณีกานต์ก็สิเอาเกี่ยวหญ้าออกจากโคนจังซี่เนาะ เนี่ย มณีกานต์เกี่ยวได้ประมาณเกิน 20 ต้นแล้วค่ะ มันแดดฮ้อนเนาะ เบิ่ง เนี่ย มณีกานต์ก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็เอาโปะไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ ต้นยางนาก็สูงแฮงแล้วเนาะ โอ้ย ยางสูง ท่วมมือเบิดล่ะ อันนี้ต้นตะเคียนทองเนาะค่ะเนาะ มณีกานต์ก็สิเฮ็ดคือกันนี่ อันนี้ยางนาที่มณีกานต์เอามาแซมทีหลังเนาะ เพิ่นก็สิใบเหี่ยวใบแห้งจักหน่อย จักหน่อยเพิ่นก็ฟื้นคืน นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อีกแถวนี้ก็ได้จากโคนตรงนี้ไป นี่ ไปฮอดพู้น ไปฮอดกกพร้าวพู้น มันแดดแฮงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ มณีกานต์ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เมื่อยก็เซาฮ่มเนาะ ก็หกหก เบิ่งแหน่ มีตั้งแต่หญ้า เบิ่งแหน่ อันทางนี้มันเป็นอันยางนาน้อยเนาะ ปลูกทีหลัง ก็สิหญ้าท่วม มณีกานต์ว่าปีนี้บ่ไหวดอก มณีกานต์สิเอายาอันมาลงจักหน่อยก่อน ปีหน้าจั่งค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้มันหกแฮง เพราะว่ายางนาเฮาก็ยังน้อยอยู่เนาะ มันบ่ทันสิพอสิแบบว่าข่มหญ้าให้มันได้เนาะ มันบ่ทันได้คุมหญ้าได้ อู้ ตากับลูก พ่อกับลูกเพิ่นตัดต้นมันอยู่ทางพุ้น ต้นตะกูก็ใหญ่ไวๆ นั่นต้นตะกูนะ กำลังผลิใบออกใหม่ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมณีกานต์สิไปเฮ็ดต่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ ที่มณีกานต์เกี่ยวออกเนาะ ก็ได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่ามันรกมาก เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆ เอามีเวลาก็มาทำ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ มันค่ำก่อนแล้ว เดี๋ยวมณีกานต์ก็จะได้กลับบ้านไปทำกับข้าว พอดีน้องสาวเข้ามาจากลำปลายมาศ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้มณีกานต์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะ เพราะว่ามันเย็นมากแล้วก็เลยไม่ได้ปิดคลิปที่นู่นเนาะ กลับมาปิดที่บ้าน เพราะว่ามณีกานต์ได้ไปเก็บเอาใบผักบุ้งกับใบมะละกอที่โคกหนองนาเรือนรจนาเนาะ ก็ได้มาหอบหนึ่ง ก็เลยเอามาให้หอย ให้หอยเสร็จก็เลยมาปิด <laughs> คลิป YouTube ที่มณีกานต์ได้ไปเกี่ยวหญ้าออกจากโคนต้นยางเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามณีกานต์จะต้องไปเฮ็ดกับข้าวอีก ค่ำแล้ว <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตาม ใครสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยหรือว่าไข่หอยก็ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวมณีกานต์จะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย